I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายตีแปงนะกับเกม Surgeon Simulator 2013 ใน part ที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับก็กลับมากับคุณบ๊อบนั่นเองนะครับก็นี่ครับคนไข้คนเดิมของเรานะครับหลังจากที่เขาผ่าสมองไปเรียบร้อยนะครับวันนี้เขาก็กลับมาเจ็บลูกตานะครับจำเป็นต้องให้เราผ่าตัดลูกตานะครับถ้าผมเป็นคุณบ๊อบนี่ผมจะฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้ว <laughs> ป่วยอะไรขนาดนี้นะครับโอเควันนี้ก็กลับมากับคุณหมอปะแปงนะครับมาดูกันสิว่าการผ่าตัดคุณบ๊อบครั้งนี้นี่จะยากหรือจะง่ายแค่ไหนนะครับไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณบ๊อบผมกำลังจะไป เอาละครับโอ้โหคุณบ๊อบเขาเพิ่งจะหลับไปนะ <laughs> โอ้ ตาเหลือกเลยนะครับแม่ นี่คุณหลับหรือคุณตื่นอยู่ครับ สวัสดีโอเคแกล้งหลับแป๊บ คุณบ๊อบครับผมขอ ตรวจสภาพรังแคของคุณก่อนนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าคุณบ๊อบเขาจะไม่ให้ความร่วมมือฮะอุ้ยอุ้ย มือคู่นี้ทำกูเจ็บมาเยอะแล้วนะ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคุณบ๊อบ โอเคครับก่อนอื่นเราต้องเอาแว่นตาเขาออกก่อนนะครับ จะหยิบยังไงล่ะครับนี่ จะหยิบยังไงล่ะครับนี่โอ้โหไม่ได้ครับสงสัยแว่นนี้เขาจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ต้องใช้ของมากระแทกครับถึงจะออก <laughs> คุณบ๊อบครับ <laughs> หลับตาเตรียมใจเหรอได้ครับผมโอ้ยผิดครับผิด <laughs> ผิดครับขอโทษครับ กระแทกหน้า กระแทกตาโอ้ยหัวสั่นสะบัดสะบัดหน้าเหรอครับคุณบ๊อบฮะนี่ครับแว่นเขาเริ่มจะหลุดแล้วครับเดี๋ยวแต่ด้านหน้า ด้านหน้าเหรอ <laughs> เรียบร้อยจะว่าไปเราจะเอาลูกตาเขาออกยังไงดี วางของก่อนครับ คุณบ๊อบ เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมาคุยกับหมอ ห้ามหลบสายตา บอกว่าเงยหน้าขึ้นมา ฮะลืมตาสิหมอจะเอาลูกตาออกมาฮะ โอเคครับเราต้อง เผยหน้าเขาขึ้นไปก่อน นั่นแหละเอ้ย นั่นแหละครับ <laughs> แค้นอะไรกูปะเนี่ย หยิบก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เราจะเอาอุปกรณ์ที่ใครๆก็คาดไม่ถึงนะครับ นั่นก็คือ หลับตายแล้ว คุณบ๊อบครับผมจะเอาลูกตาคุณออกมานะครับ ฮะ โอ้ <laughs> คุณบ๊อบให้ความร่วมมือหน่อยครับ โอ้โห แม่ง <laughs> เลือดพุ่งเลือดพุ่งเป็นสายน้ำ คุณบ๊อบ โอ้ยเห็นแล้วเสียวเห็นแล้วเสียวไส้เสียวไส้อะไรเสียวลูกตาแล้ว ออกมาดิโอ้โหแม่งไม่ออกมาว่ะ คุณบ๊อบแม่งไม่ให้ความร่วมมือเลย โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยจะหยิบ แต่กรรไกรเว้ยไปเอาโอ้โหแม่งมาทั้งแก้วเลยอ้าวไปซะแล้วกรรไกรกู เฮ้ย หยิบมีดผ่าตัดตรงนี้ก็ได้โอ้ยมาแล้วครับ คุณบ๊อบ ฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โห โอ้โหออกมาดิ โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้โอ้ยต่องแต่งครับต่องแต่ง เราจะทำการหยิบ ค้อนครับแล้วก็ ทุบ ฟาดอย่างนี้ครับโอ้ยไม่หลุดไม่หลุดเหรอไม่หลุด ไม่หลุดสงสัยเราต้อง ทิ้งมา หยิบเอาเองก็ได้วะ ดึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ตามึงหลุด ได้หรือยังหยิบแท่งนี้ครับ ดึงออกมาโอ้โห เฮ้ยออกมาแต่มีดเฮ้ยใกล้หลุดแล้วว่ะ ใกล้หลุดแล้ว เฮ้ยนั่นมันมีดผ่าตัดนี่ว่ะไม่ใช่ละ โอ้ยได้ครับอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งหยิบสิหยิบดีๆครับ หยิบดีๆโอ้โหใกล้หลุดแล้วตาเหล่ด้วยนะ ดูดิครับ นะครับ ไม่ต้องตาเหล่มาจิ้มตาครับจิ้มเข้าไปโอ้ยจิ้มหน้าครับสวบ จิ้มให้โดนไม่โดนไหมหมอคงต้องฉีดยาให้คุณบ๊อบก่อนนะครับ เอาว่าแต่เข็มไปไหนวะ อุ๊นี่มันกระปุกลูกตาเนี่ยเราขอถนอมไว้วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ วางไว้นี่ดีกว่า เผื่อเราทำหล่นนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีสำรอง อุ้ยหลุดแล้วเยี่ยมเลย อีกข้างเล่าไม่ได้วะ คุณบ๊อบผมขอค่อยๆ ผ่าลูกตาคุณออกก่อนนะครับ ฮึบ ตัดเส้นใยครับ ตัดเส้นใยตัดเส้นใย คุณบ๊อบอย่าก้มสิครับ หลุดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ว่าแต่คุณบ๊อบเขาใกล้จะสิ้นใจแล้วนะ เรานี่ ทำยังไงกับเขาดี ลูกตาข้างนี้หลุดยากเหลือเกิน กรรไกรได้ไหม กรรไกรได้ไหม เดี๋ยว นี่เกะกะครับ เกะกะต้องทิ้ง หยิบกรรไกร อะไรอะ ปากกาไม่เอาปากกาไม่เอา โอเค อีกข้างหนึ่งเขาต้องอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เฮ้ย โอเคได้แล้วครับ คุณบ๊อบครับผมจะค่อยๆเฉือนลูกตาคุณโอ้ย เมื่อกี้ก็เหมือนฝันไปนะครับคุณบ๊อบ ไม่เป็นไรครับก็นะครับถือว่าเป็นความฝันไปคราวนี้หมอจะทำการ ผ่าตัดแบบดีๆให้คุณนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับลืมไปว่าแม่ง ติดแว่นอีกแล้วนะครับ นี่อะไรเอ่ย นี่มันคือเครื่องอะไรเอ่ย ฮะ รู้สึกจะไม่มีประโยชน์โยนทิ้ง เราจะใช้เครื่องมือที่เราคุ้นเคยนะครับ ฮึบ ไอ้นี่แหละครับ ใช้ได้ทุกงาน8อุ้ยหน้าแหกหมดแล้วครับตอนนี้ คุณบ๊อบครับโอ้โหรู้สึกว่า งวดนี้จะใช้ไม่ได้ ต้องใช้อย่างอื่นแทนนะครับ เสียงดังว่ะ เสียงดังว่ะเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยไปไกลๆแล้ว เครื่องยิงเลเซอร์ครับผม คุณบ๊อบครับผมจะทำการเอาแว่นออกให้นะครับ คุณต้องใจเย็นๆนะ เฮ้ยทำไมแว่นมันทนเลเซอร์ขนาดนี้วะ เฮ้ยโอ้ต้องกระทุงหน้าด้วยระบบแบบเซ็นเซอร์กระทุงหน้าปึ๊บ โอเคได้ยัง ได้ยังวะ ไม่ได้ไม่ได้โอเคหลุดละทิ้งก่อน โอ้ยเฮ้ยคุณบ๊อบคุณบ๊อบคุณบ๊อบเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าโอ้ เดี๋ยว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  หยิบให้โดนดิหยิบให้โดนไปไหน ตายละต้องเอาไปเก็บเข้าที่ครับต้องเอาไปเก็บเข้าที่ มันไม่ถูกต้องแล้วอย่างนี้ โอ้ย โอ้ยอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมโอ้ย โอ้ไม่น่าเลยกูไม่น่าเลย โอ้ ไม่น่าเลย อยู่ไหนวะเนี่ย นี่กูกำลังเล่นไล่จับอยู่หรือไงวะใส่ต้องปิดปุ่มว่ะ โอ้ย โอ้ย คุณบ๊อบเกือบตายแล้ว อยู่เฉยๆจะส่ายหัวทำไมเดี๋ยวจิ้มแม่งตาหลุดเลยหลุดให้หน่อย โอเค หลุดสักทีอุ้ยไอ้บ๊อบเอ้ยเสียเวลาจริงๆ โอเค ลูกตารู้สึกว่าจะอยู่ในนี้สินะ หยิบครับแล้วก็อุ้ยหล่นไปแล้วลูกหนึ่งหมอจะต้องค่อยๆเทออกมานะครับ อ้าวเฮ้ยหล่น หล่นหล่นหล่นโอ้โห อ้าวหล่นหมดเลยลูกตาไม่เป็นไรครับ เรายังมีสำรองอยู่ อย่าหล่นนะอย่าหล่นอย่าหล่นมันจะเสียวเกินไปบางทีเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย กรรไกรเกี่ยวอะไรไม่เอาลูกตาเอ้า ไอ้บ้าเอ้ยมันไปติดกรรไกรเนี่ยอ้าวกรรไกรลอยไปนู่น นะครับ จะใส่ยังไงวะเนี่ย บ๊อบ ผมจะใส่ลูกตา เฮ้ย โอ้อย่างนี้นี่เอง ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากครับ ไม่ยากนี่อะไร อ๋อหยิบอากาศแล้วกู ฮึบ อ่ะเทก่อนครับ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> คุณบ๊อบอีกข้างหนึ่งคุณอยากได้แบบไหนครับ นี่ครับเอาลูกตาสีดำไปแล้วกันอ่ะ ปากกาไม่เอา เอาละ นี่ครับผมจะใส่ลูกตาสีดำให้คุณนะครับ รับรองว่าคุณตื่นมาคุณต้องไม่เหมือนใครบนโลกนี้ โอเค ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอ้าวเฮ้ยไม่ได้เอาใส่เป็นลูกสนุก ไม่ใช่ละ คุณบ๊อบอ่ะ ยัด <laughs> เรียบร้อยกว่าจะผ่าตัดสำเร็จโอ้ย โอเคครับก็ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกตาของคุณบ๊อบนะครับตอนนี้เขาก็กลับมามองเห็นได้เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคราวหน้านี่ <laughs> คุณบ๊อบเขาฟันผุเหรอ ฮะ ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะสำหรับการผ่าตัดในครั้งหน้า โอเคครับก็สำหรับในครั้งนี้นะครับคุณหมอแปงก็ได้ทำการผ่าตัดอย่าง ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ อ่ะก็สำหรับคราวหน้านี่ก็จะผ่าตัดฟันนะครับเขาเรียกผ่าตัดแล้วเขาเรียกว่าทำฟันนะครับโอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับโอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับผม